โอ้ ครับ นี่หาไปขายพร้อมเด้เนี่ย มาอีกเจ้าแล้วครับเนี่ย หม่องตกปลาเหมือนกันเนี่ย อันนี้ นี่จะไปขายครับเนี่ย นี่ฝีมือของอำเภอเวียงเก่าเนี่ยแหละ สระหนองคูคือเก่าเนี่ยแหละ มื้อนี้มาเจอมือฉมังครับ มือฉมังของแท้เนี่ย เป็นจั่งใด
โอ้ย มาแต่มาใหม่ครับ
โอ้ เพิ่งมาครับเนี่ย
เดี๋ยวได้ดึงปลากาสองตัว
เนี่ย มันจะบ่กินเยอะจะหมดบ่ เพิ่งมาครับ เพิ่งมา ได้สองตัวนะ โอ้ กุ้งมีตัวงามเนาะ กุ้งไหม
ครับ
โอ้ ไปก้อยเนาะ
ถ้าบ่งามบ่กิน
เพิ่งมา
กุ้งบ่งามเราบ่กิน
มันเห็นบ่
มันได้เสียปีไง ปลาใหญ่ตัวใหญ่
เสีย มัน
ปีไก่ได้ดูอยู่
ปลาหยังล่ะ ปลานั่นติ โอ้ ปีนี้มันไปจั่งใด มันหลบไปหมดแล้วบ่ มันไปนำน้ำหมดแล้วบ่
น้ำมันไหล
ไปนำน้ำ
มันบ่คอน
นั่น นั่น นั่น
น่า
เออ ได้มาอีกแล้วหนึ่งตัว เห็นบ่พ่นน่ะ มันครับ
ตัวบักใหญ่
เออ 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 พ่นน่ะ ตัวใหญ่ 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 โอ้ ผู้ใดมาหากินกับหมานครับเนี่ย นี่ครับ รอบสระหนองคูเก่าแล้วเนี่ยครับ นี่ครับ หม่องนี้เป็นหม่องทำมาหากินของชาวบ้านครับเนี่ย เพิ่นเคยปลามาปล่อยบ่ก่อน
ปล่อยครับ ปลาโดนี่
ปลาโดกินหมดแม่นบ่
แพอยู่
บ่เป็นตามาเนี่ยปลาโดเนาะ
เอ้ย
ปลาสปีชีส์เนาะ ครับ กินหมดแล้วแม่นบ่
ปลาน้อยบัดน่ะ
เออ
ตัวได้หนีรอดค่อยรอด
ลงไปอีกแล้วครับเนี่ย ดู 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 พอมันบ่ ครับ รอจัง
ตัวใหญ่
แป๊บหนึ่ง
ถือตัวใหญ่โชว์เนี่ย ใคร
เออ เอาตัวใหญ่มาดู เอา มันก็ลากไปแล้ว ไปแล้ว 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 เอาละครับ ไปแล้ว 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 แล้ว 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 แล้ว
บ่จม ต้องว่าให้ถอยจม
อ๋อ นะครับ ดูแมบ แมบ แมบ แมบนะ ว่า โอ้ย กลาง โอ้ย หลุด หลุด หลุด
กินไปครึ่งหนึ่งเลย
หลอกกินเหยื่อไปหมดครึ่งหนึ่งละ เอา เรียบร้อยปะเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อย มาอีกหนึ่งตัว เห็นปะเนี่ย โอ้ แน่นอน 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 เออ หมาน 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 เออ โอ้ ตกอยู่เบิดมื้อได้ เบิดมื้อเลยเนาะ
ได้แล้ว บ่ต้องมารอบโตได้ เออ หลาย
เจ้
สูตรนี้ก็ได้ สามตัว
เจ้ เอาไปยังใหม่ว่าเอาดู
ตากแดดนั่นแหละ
ตากแดด ตากแดดสิ ครับ จะมาขายกิโลบาท
อันนี้เพิ่นตั้งเนี่ย มื้อแลงเดี๋ยวไปเพิ่น
เออ ขายยังไง
โลละ 100 ปลากาเนี่ย
เออ ปลาสูตรเด้
ปลาสูตร มันมีไปตั้ง
เอ้า หลุด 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 เออ โอ้ ปลาดีเขาไปเฮ็ดจั่งใดกิน แกง
ปลากา ที่มันมันเด้อ
เจ้ ครับ โอ้ย
ปลากามันยำเนี่ย
มาเด้อ กิโลละ 100 ซั่น
โลละ 100
เออ ปลาสดๆ เลย เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะ
ตั้งไว้มันขึ้น ใส่เงินได้พร้อม
เออ มีการจัดมัดจำไว้เลย
มัดจำยันบ่ได้
โอ้ แน่นอน แน่นอน เอา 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 อีกแล้ว อีกแล้ว เห็นบ่ กำลังแมบ แมบ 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 นั่น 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 เอากระสวมใหญ่สักตัวเด้อ
โซ่ดูดิ
เอา มันโชว์จักรอบดู แมบ แมบ แมบอยู่ ตอดอยู่ ตอดอยู่
เนื้อหล่อนเราเนื้อดึงไป
เออ น่ะ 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 นั่น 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 โอ้ พุ่นน่ะ ไผน้ำตัวใหญ่บ่นะ เพิ่นมาตัวใหญ่มั่งเนี่ย
กำลังเบิ่งลาดเลาอยู่
เออ นั่น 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 เอา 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 บัดนี้
สงสัยอยู่ไป ตัวน้อยกว่าก่อน
แม่นบ่
<laughs>
เจ้า ว่าแบบนี้แม่นบ่
เนาะ ร้อยสงสัยอยู่นะ ไอ้ปลา
นั่น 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 นั่น
แ
แมบ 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 แมบอยู่ โอ้ เหยื่ออื่นมันกินบ่เนี่ย
พวกขี้เดียนน่ะกินโดนๆ
บ่คือ
ไวคือกุ้ง
เออ กุ้งมันคือกินดีแท้
แต่กุ้งนี่โอ้ย แต่กุ้งสดเนี่ย แต่กุ้งตายกระโดนนี่บัดน่ะ
เจ้
ได้กิน
อ๋อ
แต่กุ้งสดนี่โอ้ย ถีบลงก็เดี๋ยว
ปั๊บโลดเจ้
ครับ ตอดแนวยับยับยับโลด
เออ
มันดิ้นเด้ งั้นขยับมันบ่ล่ะ แต่ว่ามันขยับเคลื่อนไหว
เออ
พุ่งไปเลย ไอ้ปลาตัวนี้แห้งเร็วนะ แต่ยังมีปลาตัวนี้เห็นขยับนี่พุ่งไปเลย
เออ จืดโลดเจ้
ครับ
อ้าว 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 อีกละ ตอนดีวะ ตอนดีให้กำลังใจผู้ยืนตากแดดอยู่เนี่ย จักหน่อยเขาห่มบ่
โอ้ย ตีจังได๋วันนี้แล้ว
ไปมันสิได้เงิน มันสิได้ฟอลโล่เหรอ
ได้เขาแล้ว มันเหลืออยู่บ่หลายนะ
เจ้
เหยียบเกียร์ไปเขาแล้ว
เอา เขาบ่ตัวสดบ่
มันสดบ่ได้แล้ว แมลงเขาไปต้องเขา
อ๋อ
เพราะว่าปลาตัวนี้มันสิขังไว้บ่ได้โดน
อ๋อ
มันสิตาย
อ๋อ
แล้วเราก็ขัวเหยียบเกียร์ไว้
เอาไปแล้ว แล้วนะ เอาแมบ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 ไปแล้วครับ พุ่น เข้าป่า เข้าป่า พุ่น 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 เห็นบ่ นั่น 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 ลากไปแล้วครับ ลากไปแล้วครับ
มีปลาเกิดเบิ่งนะ แต่มีปลาตัวนั้นเข้าแล้ว
เออ
ต้องขอน้ำไหล แบบของผมยืนอยู่ประจำหน้าบ้าน ปลาตัวเมื่อเช้าได้ต้องสามตัว มีตัวงาม
เด้ ตัวใหญ่เลยติ
ต้องสามนิ้ว
โอ้
เราฟังที่มีแต่ปากกา
เออ อ้าว เรียบร้อย
จึ๊บ โอ้
โอ้ย โดนหญ้า
เด็กอยู่ใต้หญ้า ห่างเลย
โอ้ เอา โอ้ อันนี้สมมุติพลาดครับ พลาด มันโดนหญ้า เอา โดนหญ้าเรียบร้อย เออ
ของหญ้า
เออ ถือว่าหมาน ถือว่าหมานมื้อนี้ หมานอยู่ ครับ โอ้ย มันบ่หม่องหญ้าเนาะ เกี่ยหญ้ามาถูก่อน นี่ครับ บรรยากาศ โอ้ บ่ท่า นี่ละหม่องทำมาหากินนะ พี่น้อง อำเภอเวียงเก่ากับหนองนี่ละปลาหลายอะ พุ้นน่ะ พื้นที่ล้อมรอบด้วยหุบเขาเด้อ อำเภอเวียงเก่าเด้อ พุ้นน่ะ เห็นบ่หุบเขา เข้ามาทางเดียวแล้วก็ออกไปทางเข้ามานั่นแหละ <laughs> เป็นเมืองปิดครับ ถนนหนทางดีดีเด้ อ่ะ ไปละ เออ หมาน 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 หมานอยู่ หมานอยู่ เออ นี่นะครับ เกี่ยว